สมัยก่อนนี่จะมี ก็เรียกเรือด่วนจากระโนดมาสงขลาจะออกตอนหัวค่ำแล้วก็นอนในเรือประมาณ8 ชั่วโมง แล้วก็มาถึงอาจจะตี 4 ตี 5ที่ด่านสงขลาเดี๋ยวนี้นะเรือจะจอดที่นั่น แต่ถ้าฤดูที่ทะเลนอก ก็จะมีเรือไปวิ่งก็รับคนแถวนั้นด้วยก็วิ่งสองทาง ก็มีเรือพายเนี่ยไปรับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆไปหัวไทร ก็พอดีพ่อก็ทำอาชีพขายไม้แปรรูปก็อยู่มาวันหนึ่งจากระโนดไป ปากแสะก็มีถนนชาวบ้านทำในอำเภอเขาเกณฑ์มาทำก็มีเป็นรูปถนนหน่อย ก็พ่อก็เริ่มต้นวิ่งรถสี่ล้อเล็ก จากระโนดไปปากแสะ ทีนี้พอ วิ่งได้สักระยะหนึ่ง พ่อคิดว่าน่าจะไป ที่ชายเครื่อง ถนนก็ทำเองตอนนั้นไม่มีถนนเลยเป็นดินเฉยๆพ่อก็ไปซื้อหน้าดินมันจะมีหน้าดินเป็นแผ่นๆแล้วเราก็ไปล้อหน้าดินเนี้ยไปแปะ แล้วชาวบ้านก็ชอบ เพราะดินตรงนี้ทำนาไม่ได้ พอเราไปซื้อดินหน้าดินออก ชาวบ้านก็สามารถทำนาได้ ตอนหลังก็เพิ่มขึ้นมา จากระโนดมาสีทิงพระ ช่วงนั้นก็ใช้รถเชฟของอเมริกา เป็นเครื่องเบนซิน ก็มีประมาณสัก4 คัน พออยู่มาวันหนึ่ง บริษัทอีซูซูก็ผลิตเครื่องดีเซลออกมา ก็เรียกว่าหัวยาวเครื่อง DA 120พ่อก็ซื้อมา ต่อตัวถังแบบรถ ทุกหมูแล้วก็มีไม้ฝัง ไม่ใช่บ่อนะเป็นไม้ฝังเป็นขั้นๆจนถึงข้างหลัง ก็วิ่งมาถึงสถิงพระ แถวนั้นก็เป็นก็เรียกว่าเป็นทรายโคลนทรายพอวิ่งนะรถจะติดคนโดยสารก็ไม่ช่วยเข็นกัน พ่อก็ จ้างคนไปตัดทางมะพร้าวเอามาตั้งเรียงไว้พอรถติด ก็กระเป๋าหรือนาจวดก็เอาทางมะพร้าวไปลอง ก็วิ่งมาถึงหัวเขาแดง สถานีก็อยู่ที่หัวเขาแดงพอรถจอด ต้องนั่งเรือหางยาวนั่นก็ไปส่งท่าเรือที่ตลาดสงขลา ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง หม่อมเจ้าทองคำเปลวทองใหญ่ ก็มาเป็นผู้ว่า แกก็เอางบของจังหวัดเนี่ยมาลงจากสทิงพระมาถึงบัวขาวแดงตอนนี้ก็เลยก็มีกำไรหน่อยรถซ่อมน้อยอะไรน้อยขึ้นมาทำให้มีกำไรได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ระยะหนึ่งทางภูเก็ต เขามีสะพานสารสินเขาก็เลยยกเลิกแพเขาก็โอนมาให้กรมทางสงขลาก็เลยได้ข้ามแพก็สะดวกหน่อย ต่อมาก็ รัฐบาลก็ได้สร้างสะพานตินสุรนนท์ ทีนี้พอได้สะพานรถก็ต้องมาอยู่สงขลาก็ไปเช่าที่ศาลากลางเก่าเดี๋ยวนี้นะ หม่อมเจ้าทองคำเปลวทองใหญ่เนี่ยก็อนุเคราะห์ที่ให้มาทำคิวรถ พอตอนหลังอยู่ก็หลายปีนะก็เกิดเจ้าที่ขึ้นมา ก็เลยขยับขยายไปซื้อที่ปัจจุบันเขาเรียกว่าสวนเถ้าแก่ยกสั้นสมัยก่อน เราก็ไปซื้อที่ตรงนั้นทำเป็นคิวรถต่อ จนมาถึงปัจจุบัน ก็ตั้งแต่ช่วง เราได้ดินลูกรังมาจากสทิงพระมาหัวเขาแดง ตอนนั้นก็บูมนะก็เริ่ม ต่อรถใหม่ ต่อรถมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็มา อยู่สงขลาก็100 กว่าคันเป็นรถบัส จะเป็นรุ่นก่อนหัวแตงโมแล้วก็ ไมโคร แล้วก็ ปัตตานีก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ตอนนี้ ตอนหลังเราก็มาได้สายนคร สงขลานครหาดใหญ่แล้วก็ระโนดสงขลาระโนดหาดใหญ่ พอช่วงหลังเนี่ยน้ำมันมันขึ้นก็ขาดทุนวันหลายหลายหมื่น พอน้ำมันขึ้นทีนี้แก๊สมันเริ่มออกมาใหม่ ก็มองเห็นว่าแก๊ส NGV เนี่ยนะน้ำมันกิน3 เท่า เราวิ่งแก๊สเนี่ยเราวิ่งเท่าเดียวเท่ากับเรากำไร2 เท่า ผมตัดสินใจเริ่มศึกษาเรื่องแก๊ส เราจะทำแก๊สเราต้องมีปั๊มก่อนรถถึงได้เกิด ทีนี้ก็ตอนหลังช่วงหลังก็มี ชุด modify ของแก๊ส NGV คันหนึ่งประมาณ500,000 modify เนี่ยนะ ติดถังติดอะไรติดแก๊สหมด ก็สร้างปั๊มก็ประมาณ40 ล้าน เนี่ยที่ปั๊มที่อยู่ทุกวันเนี่ย ก็ตอนหลังรถตู้ก็ติดแก๊ส เราก็โชคดีก็ได้มีรถตู้มาช่วยเรื่องแก๊ส พอมีรถตู้คนก็นิยมรถตู้ ก็บอกรถเมล์เนี่ยมันช้า รถตู้มันสะดวกกว่า13 คน 15 คนออกได้แล้วรถตู้ ทีนี้ก็ พอเป็นรถตู้รถเมล์คนไม่ขี่ ก็ต้องเอามาเก็บผมก็ต้องสร้างรถตู้เกือบ40 คันก็วิ่งระโนดวิ่งนครเนี่ยนะพอวิ่งมาระยะหนึ่งอุบัติเหตุมันเกิด รัฐบาลก็บอกว่าอันตรายรถตู้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมินิบัส พอเปลี่ยนมินิบัสนี่มันเริ่มกระเทือนทั้งประเทศ มินิบัสก็ประมาณ2.2 ล้านถึง2.4 ล้าน คันหนึ่งทีนี้ผมจะเอารถเมล์มาวิ่งอีกแต่ทางกรมการขนส่งเขาเอาน้ำหนักมาเป็นตัวต่อรอง NGV น้ำหนักมันเยอะก็เราทุกได้ไม่กี่คนไม่ได้40เหมือนเมื่อก่อนก็ไม่คุ้ม ก็เนี่ยช่วงหลังช่วงนี้ผมก็หยุดเรื่องรถหมด ตอนหลังก็เลยให้เขาเช่าป้ายตอนนี้ผมก็อาศัยก็ใช้ค่าเช่าเส้นทาง เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันจะแนะนำเราไปเอง ว่าเราจะไปทางไหน พอดีตอนทำปั๊มแก๊สเนี่ยปั๊มแก๊สสงขลาเนี่ยมันไม่เหมือนปั๊มไฮเวย์มีรถมีผู้โดยสาร แต่สงขลานี่ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วไปเติมแก๊ส ทีนี้ เรามีปั๊มแก๊สเนี่ยเราสามารถจะมีอเมซอนได้ผู้ใหญ่ก็ลงมาดูเพราะเราลงทุนเองก็ได้สนิทสนมก็คุยกันถ้าผมจะขออเมซอนไว้นอกปั๊มได้ไหม ก็เลยพอดีที่คิวระโนดอ่ะ มันไม่มีรถบัสพื้นที่มันก็กว้างขึ้นมันมีแต่รถตู้ ก็เลยผมมีความคิดทำข้างๆให้เป็นร้านค้าทีนี้ก็เลยคุยก็เกือบ2 ปีนะผู้ใหญ่ก็มาบอกว่าตรงนี้คุณทำได้เลยก็เลยเว้นไว้2 ห้องทำอเมซอน จุดตรงนี้ที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนด้วยจากเราทำงานที่หนัก ก็เป็นทำงานที่ แบบเบาสมองทางรถเมล์นี้เราจะมันทางตันนะเราดูสำหรับเรานะแล้ว ลูกๆเด็กรุ่นหลังนี่เขาจะไม่เอาด้วย ให้มาทดลองทำเขาก็ไม่เอาแต่พอทำเป็นรูปแบบอีกแบบจนเดี๋ยวนี้นะ เขาก็ชอบเขาทำได้ เราก็อายุมากก็น่าจะปล่อยให้เขาทำเนี่ยต่อไป นะ ตั้งแต่หนุ่มๆมารับงานกับพ่อ สืบเนื่องมา มันผูกฝังกับเรื่องรถ เรื่องเครื่อง เรื่องอะไร เพราะเราต้องเรียนรู้ต้องสั่งเองหมด อะไร เครื่องล่างทุกชนิดเราต้องรู้เราต้องสั่งเป็น ก็เลยมาผูกพันกับเรื่องรถ ก็เลยพอทำอเมซอน ก็อยากจะทำอะไรให้มันเป็นเรื่องรถที่นั่งหรือ อะไรให้เป็นรูปรถคือรู้สึกว่ามันสบายใจเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วย เหมือน รถบริษัทระโนดเนี่ย ไม่มีถนนเลยเป็นพื้นดินเปล่าๆเราพัฒนาขึ้นมา จนมาเป็นถนนแล้วก็มาขอสัมปทาน เลยมันมีเรื่องราวที่บอกเล่าให้ฟัง ผมก็ ดีใจที่ว่ามา ทำงานที่ซึ่งไม่เคยทำ บริการ ก็อยากให้พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนๆส่วนมากเขาก็รู้จัก ก็ให้มาอุดหนุนมานั่ง พักผ่อน ถ้าเป็นรูปบริษัทก็จะมีห้องประชุม ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดค่าห้องเพียงแต่สั่งอเมซอนมาทานก็ได้แล้ว เพราะนั้นขอเชิญชวนเพื่อนๆหรือว่าที่อยู่ห่างไกลอยู่กรุงเทพนานๆกลับบ้านทีก็ที่นั่งรถระโนดส่วนมากก็รู้จัก รู้เรื่อง ตอนนี้ก็ได้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้รำลึกถึงเรื่องเก่าๆพอสังเขปก็ขอเชิญนะ สุดท้ายนี้ผมขอ ขอบคุณ ทุกคนลูกค้าตั้งแต่บริษัทดำเนินการมาจนถึงบัดนี้และก็มาเป็นคิวรถระโนดและเป็นอเมซอนขอขอบคุณครับ